ดีนี่มา เดินยัง
เดินแล้ว
วันนี้รีวิวนะครับ เจริญพรล่างครับ เพิ่งได้มาเมื่อคืนครับ นี่ครับออ่างครับ ขอแยกนะครับ ถึงจะได้เหรียญอะไรก็เอาหมดนะครับ เพราะว่าเราศรัทธาในตัวท่านนะฮะ เพราะว่า
ไม้จิ้มฟันจิ้มมือไปแล้ว
โอ้โหทะลุเข้าไปแล้วครับ
นั่นไง
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับใหม่ๆเลยนะครับ แกะใหม่ๆครับนี่ครับ ลุ้นเนื้อครับเหรียญลุ้นเนื้อครับครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่พูดเหมือนไอ้บอลนะ
นี่พี่โอ้โหบางครับบางครับบาง เงินหรือเปล่าไม่รู้ครับ เงินหรือเปล่าไม่รู้ครับ ฟึบโอ้โห เนื้ออะไรครับเนี่ย เฮ้ย เขาเรียกเนื้ออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เป็นเนื้อออกสีทองทองครับไม่ใช่ทองแดงครับ นี่ครับ เนื้ออะไรครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเนี่ย เป็นสีทองทองครับ
พี่คิดเรียกเร็วๆ
มีตอกอุด้วย เอางั้นนะแค่นี้นะครับบัดดีครับบัดดี